ภาษีหักณที่จ่ายเนี่ย กรณีแบบนี้นะคะจะไปทำระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์บอกว่าคิดทั้งของและแรงเลยนะรวมกัน ของและแรงทั้งหมดในระบบบำบัดน้ำเสียอยู่ที่ 300,000 โดยในก้อน 300,000 นี้ค่ะจะแบ่งเป็นค่าของค่ะ 250,000 แล้วก็ค่าแรง 50,000 ค่าแรงค่า ความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยนะ 50,000 บาทแต่มีค่าของอีก 250,000 รวมกันเป็น 300,000
อืม
กรณีกฎหมายภาษีหักณที่จ่ายเวลาจะจ่ายเงินนะคะเขาบอกว่าหากเป็นสิ่งของที่จับต้องได้เนี่ยเหมือนโต๊ะเหมือนเก้าอี้พวกนี้ค่ะกล้อง คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆพวกนี้จับต้องได้ ห้ามหักภาษี ให้จ่ายเต็มได้เลยนั่นหมายความว่า 250,000 ก็ห้ามหักภาษี
เพราะเป็นค่าของ
เพราะเป็นค่าของ ให้หักเฉพาะพวกค่าบริการที่เวลาจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยจับต้องไม่ได้เช่นค่าโทรศัพท์มันจับไม่ได้ค่าขนส่งค่าแรงค่าจ้างค่าบริการ
เนี่ยพวกค่าพวกเนี้ย
เนี้ยค่ะ พวกเนี้ยมันหักมันจับต้องไม่ได้เขาบอกให้หักภาษีไว้นะ ฉะนั้นแปลว่าเมื่อกี้ค่ะมันมีค่าความเชี่ยวชาญค่าแรงเราอยู่ 50,000 บาทก็ให้หักจาก 50,000 เคสพวกนี้ค่ะมันจะเกี่ยวข้องกับการวางแผนภาษีแล้วว่าถ้าเราโดนหักเฉพาะก้อน 50,000 แปลว่าเงินที่เข้ากระเป๋าเราก็จะได้เยอะขึ้นเพราะเราโดนหักภาษีไม่เยอะ
50,000 3% ของ 50,000 เท่านั้นเอง
3% ของ 50,000
สรรพากรก็ได้เงินนิดเดียว
ใช่ค่ะ 3% ของ 50,000 ก็คือ 1,500 ก็จะโดนหักแค่ 1,500 เท่านั้น แต่กรณีหากเป็นการรับเหมาจ้างทั้งหมดเลยของระบบบำบัดน้ำเสีย พวกนี้ค่ะสรรพากรมองว่าฉันไม่สนใจว่าเป็นค่าของหรือค่าแรงเท่าไหร่ ให้มัดรวมกันเป็นยอด 300,000 เลยแล้วหักภาษีเลย
อืม
แปลว่าเอา 250,000 ไปบวกกับ 50,000 เป็น 300,000 เอา 300,000 คูณภาษีค่ะ 3% ก็เป็นเท่าไหร่คะ 9,000 เพราะฉะนั้น เราก็จะโดนหักภาษี 9,000 หรือในหน้าที่ของบริษัทก็จะหักภาษีเรา 9,000 นั่นเอง
ครับ
ค่ะแทนที่จะเป็น 1,500 ก็จะกลายเป็น 9,000 ค่ะอาจารย์
เขาก็เลยเรียกว่าลีครับว่าให้แยกค่าแรงและค่าของออกจากกัน
เพราะฉะนั้นเคสรับเหมาต่างๆรับเหมาทำงานให้ไม่ว่าเป็นของหรือเป็นแรงเราจะแยกบิลหรือไม่แยกบิลก็ตามนะคะก็จะโดนหักจากทั้งก้อน
ครับ
ค่ะ
หักจากก้อนเลยใช่ไหมครับ แล้วอย่างนี้เราจะต้องใช้ชีวิตยังไงครับเราก็ให้ผมก็จะบอกให้คุณนะไปซื้อของของคุณเองถูกไหม คุณไปซื้อของคุณเองมาแล้วผมก็จะออกแค่เพียงแรงความรู้ของผมมาทำงานให้เท่านั้น
ใช่ค่ะอาจารย์แต่ในทางวิชาชีพแล้วนะคะกำไรส่วนหนึ่งจะมาจากค่าของค่ะอาจารย์ค่าของเราจะโอเวอร์ราคาไปอยู่แล้วในสัญญาจ้าง เพราะฉะนั้นก็
เราก็อยากไปซื้อ
มัก เราก็อยากเป็นคนซื้อเองค่ะอาจารย์เพราะเราอยากได้กำไรในส่วนนี้ด้วยที่ไม่ใช่แค่ค่า วิชาชีพหรือค่าแรงเท่านั้น
แล้วถ้าเกิดเราต้องการผลต่างจากตรงนั้นด้วยก็แปลว่า เราจะต้องโดนยอมโดนหัก 3% จาก 300,000 บาทที่เป็นยอดมัดรวม
ใช่ค่ะ